You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna
กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่บอลเลสโซนนั่นเองกับ skin ปืนใหม่ก็คือ กอซ่าอีโว ซึ่งพี่บอลได้ทำการสุ่มในไอ้นี่ไปแล้วนะเขาเรียกว่าอะไรอะ ในเซิร์ฟของอินโดไปแล้วนะครับแล้ววันเนี้ย โอ้ เอฟเฟกต์โคตรดัง ซึ่งพี่บอลได้ทำการสุ่มในเซิร์ฟอินโดไปแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาเข้าไทยวันนี้นั่นเองก็เดี๋ยวพี่บอลจะมาทำการสุ่มให้ดูนะครับว่า กอซ่าอีโวเนี่ยพี่บอลจะหมดกับเซิร์ฟไทยเนี่ยทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมซึ่งพี่บอล มีเพชรอยู่ 20,344 เพชรนะครับผมแล้วพี่บอลมี บัตรฟรีบัตรอีโวอยู่7ใบนะครับผมแล้วก็มีลูกแก้วแล้ว15ลูกนะก็เดี๋ยวน่าจะเป็น skin ที่ดีที่สุดแหละก็คือ damage 2เจาะเกราะ1ซึ่ง skin อื่นอ่ะ <coughs> เอาตรงๆนะ กอซ่าตู้อีโวอ่ะไม่ชอบเลยสัก skin หนึ่ง เพราะว่าพี่บอลว่ากอซ่าที่ดีที่สุดอ่ะคืออัตราในการยิง2ซึ่งกอซ่ามันแรงอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็บวกอัตราในการยิง2อ่ะมันทั้งแรงและทั้งเร็วแต่อันเนี้ยมันบวก damage 2บวกเจาะเกราะ1มันก็คือเพิ่มความแรงแต่กอซ่าเป็นปืนที่ยิงช้ามากๆแต่ก็จะมาสุ่ม เก็บไว้แล้วกันแล้วก็ให้น้องๆดูด้วยว่าน่าจะหมดกี่พันเพชรนะครับผมเดี๋ยวเราใช้บัตรฟรีกันก่อนเลยละกันไป5ใบ ก็5ใบนะ อะไรก็ไม่รู้ มาเราขอพินเขียวแค่3ใบ ไป พันเพชรนะ <laughs> ไม่ได้พินเขียวสักใบเฮ้ย บ้าปะเนี่ย ลูกแก้วมาทำหยังไปอีก5ใบ ลูกแก้วมาทำไม บ้าบอ เดี๋ยวขอเอาใหม่ก่อนละกัน ขอรีบแป๊บนึง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ น่าจะสวย ปะใหม่ละกัน โอ้ยเนี่ย เสียงเอฟเฟกต์โคตรดัง เฮ้ย เอ้ยพินเขียวไม่ออกเลย บ้าไปแล้ว 2,000 เพชรแล้วนะ 2,000 เพชรแล้วนะ พี่บอลไม่ได้พินเขียวเลยนะ อ้าว ทีเนี้ยดันมาบัตรฟรี ไปอีก270ขอพินเขียวหน่อย ขอพินเขียวหน่อย หรือว่ามันต้องช้าๆแบบนี้วะ อ้าว มาที2ใบเลยเป็นไง โอ้โห <laughs> โอเค โอ้เอฟเฟกต์เป็นไงครับ อลังการไหม โอเค ก็พี่บอลได้แล้วนะ 3 พินเขียวนะครับผม skin อื่นอ่ะ มันไม่น่าสนใจเพราะว่า1มันบวกอัตราการยิง1บวกระยะ2ใช่ไหมลดความเร็ว reload อันนี้ก็ลบ magazine บวกแม่นยำบวกเจาะเกราะ2บวกระยะ1บวกแม่นยำ มันไม่มีลั่น2เลยอ่ะ ก็ damage 2 damage 2เจาะเกราะ1น่าจะเป็นปืนที่น่าสนใจและดีที่สุดในกอซ่าอีโวนี้แล้วแหละ ก็ทำการแลกไปเลยละกัน โอเค เป็นไง เอฟเฟกต์สุดยอด ปวดหูชิบเป๋ง ซึ่งอาวุธจริงๆแล้วนะครับ กอซ่าที่พี่บอลใช้อ่ะ skin เนี้ยมันน่าสนใจกว่าเว้ย จริงๆนะ อันเนี้ยคืออัตราในการยิง2อ่ะ มันน่าสนใจกว่าตรงที่มันรัวกว่านะ แต่เนี้ยมันบวกความแรงกับเจาะเกราะขึ้นมาก็คือนัดหนึ่งเนี่ย น่าจะมี 40 กว่า ซึ่งพี่บอลได้ทำการเหมือนกับอะไรอ่ะ รีวิวไปแล้วนะครับ ความแรงของมันใครอยากรู้รีวิวกอซ่านะครับ ก็เข้าไปดูได้ในคลิปที่ผ่านมาเลย ก็คือเซิร์ฟอินโดนั่นเอง แล้วคลิปนี้นะครับ พี่บอลหมดเพชรไปทั้งหมด ลบด้วย 16,834 เพชรนะครับ พี่บอลหมดไปทั้งหมด 3,500 เพชรนะครับผม 3,500 เพชร ตีเป็นเงินก็มูลค่าประมาณ 800 นะครับผม 800 นั่นเอง ซึ่ง skin ปืนนี้มันสามารถแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วย ปะ เราไปถือโชว์ให้ดูหน่อย ก็จะเป็นรูปสายฟ้านะ เซิร์ฟไทยนะครับ 3,500 เพชรนะครับ ถ้าน้องๆมี skin ที่ลั่น2อยู่แล้วอ่ะ พี่บอลว่า skin ลั่น2อ่ะ ดีที่สุดแล้วแหละ ไม่ต้องไปสุ่มหรอกเปลืองตังค์ อันเนี้ยแม่งแรงแต่ลั่นช้านะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่บอลเลสโซนนะครับ แล้วก็เพจแอดวันแล้วก็เพจเลสโซนด้วย ซึ่งเดี๋ยวนี้พี่บอลไม่ได้ stream เลย ก็จะมาทำคลิปแบบเนี้ยให้น้องๆได้ดูแก้เหงากันไปก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ